จากเป้าหมายแรกที่สำเร็จต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สมคิดระวางกูล สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม นะคะ วันนี้เรายังคงสนทนาพูดคุยกับผู้ที่เขียนหนังสือเรื่องพลิกชีวิตจากหายนะสู่ความสำเร็จคุณสมคิดระวางกูลนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันจำแม่นเลย
ครับ
โม้ซะดีเลยว่าเก่งกาจสามารถจนเจ้าของกิจการเขายินดีจ้างคุณสมคิดเป็น
ครับ
จี เอ็ม
ครับ
เป็นผู้บริหารสลาซินีแมนชั่น
ครับ ครับ
ห้องละสี่หมื่นกว่าห้องพัก
ครับ
พอเขารับแล้วคุณสมคิดบอกว่าผมขอลาออก <laughs> ผมทำไม่ได้
ผมทำไม่ได้
แต่เขาไม่ยอมนะ
อ่าเจ้าของบอกไม่ได้รับเข้ามาแล้วต้องทำ
เอาแล้วเอาไงคุณสมคิดเอาไงคะ
เอ่อผมก็บอกเอ้ยผมไม่มีความรู้เรื่องการตลาดนะแล้วก็ผมทำไม่เป็นนะผมไม่รู้จะขายยังไงแล้วก็แผนการตลาดผมก็เขียนไม่เป็นไม่รู้จะเขียนแผนการตลาดยังไงเจ้าของเขาบอกไม่เป็นไรคุณสมคิดขอให้คุณสมคิดบริหารเรื่องเอ่อทั่วไปให้มันดีก็แล้วกันส่วนการตลาดเนี่ยเขาจะช่วยในเบื้องต้นเขามีทีมการตลาดเขามีผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดอยู่แล้วที่เขาดูอยู่แล้วเขาจะมาช่วยทำแผนการตลาดมาช่วยทำตลาดเบื้องต้นฮะแล้วก็
อืม อ่า
พอคุณสมคิดตั้งตัวได้ก็ค่อยรับช่วงต่อเพราะนั้นในช่วงแรกเขาจะมาช่วยไม่มีปัญหา
อืม ก็น่าสนใจน่าสนใจ
อ่าคุณสมคิดก็เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยผมก็มีความรู้สึกเอ้ามันก็ดีเหมือนกันเพราะเราก็จนกรอบจะแย่อยู่แล้วไม่มีเงินจะใช้เอามาเป็น จี เอ็ม เออค่อยช่วยเอา
เขาจ้างแพงไหมพี่สมคิดตอนนั้น
ตอนนั้นเขาจ้าง สองหมื่นห้าพัน นะ
อุ้ยก็สูงนะ
โอ้โหเยอะ
ก็สูงกว่าดอกเบี้ยที่พี่สมคิดได้อีกอะ
ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวเรือสองบาทเอง ชามละสองบาท
แล้วเป็นไงล่ะเนี่ยกินไปทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือที่กินได้เป็นร้อยชามเลยนะ แล้วคุ้มเงินก็ไม่ทำงานเป็นยังไงบ้าง
ก็พอผมก็เข้าไปทำใหม่ๆเขาก็ช่วยทำเรื่องการตลาดวางแผนการตลาดให้อะไรให้พอหลังจากนั้นพอผมเริ่มเข้าใจผมก็เอามาทำเองเขาตั้งเป้าไว้ว่าขายสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องพักทั้งหมดเขาก็ happy ละ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอผมไปอยู่เนี่ยผมขายตั้งแต่ตึกยังสร้างไม่เสร็จเลยมีคนเข้ามาอยู่ละ
ขายยังไงขายได้ยังไง
อ่ะฮะ ก็ ก็ก็โม้แบบเนี้ยฮะโม้ว่าโอ้ยคุณมาอยู่เราจะบริการให้ดีแบบนั้นแบบนี้เดินเข้ามาอย่างเดียวที่เหลือนี่ไม่ต้องหิ้วขอให้คุณมาถึงที่นี่เราหิ้วจากรถถึงถึงห้องเลยนะขอให้คุณมาแต่ตัวที่เหลือเราจัดการและอยากกินอะไรต้องการอะไรเราซื้อให้หมดเพราะมันอยู่ใกล้ตลาดตรงนั้นเรามีมอไซค์คันเราซื้อให้หมดบริการ
โถ่เอ้ยอ่ะ
ก็ปรากฏว่าก็มีคนหลงเชื่อเหมือนกันเข้ามาอยู่เยอะส่วนใหญ่เป็นพวกการบินไทย
อ่ะ ก็พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันพอเออพวกการบินไทยก็ก็เข้ามาอยู่ก็ปรากฏว่าเขาคาดหวังว่าจะขายให้ได้
อ่าก็เชื่อมือก็เชื่อมือก็เชื่อมือ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขายได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จสูงมากเจ้าของ
อืม
happy มาก นะ
คุ้มเลย
คุ้มเลยผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นเอ่อเอ่อเขาก็ให้ห้อง ห้องสูตรผมห้องหนึ่งที่นั่นให้อยู่ฟรี
อ๋อพักเลยพักเลย
ให้อยู่ให้ให้พักอยู่ในนั้นเลยกินนอนอยู่ที่นั่นโอ้โหสุขสำราญดีมาก
ค่ะ ก็ได้เป้าแล้วนะเนี่ยหรูหราพักอยู่ในที่ที่หรูหราสบาย
อ่าฟรีด้วย
อ่าฟรีด้วยฟรีด้วย
อ่าแล้วก็เป็น จี เอ็ม ละก็ทำงานอยู่ได้สักปี ปีหนึ่งปรากฏว่า เอ็ม ดี เนี่ยถอดคือ เอ็ม ดี ต้องไปคุมโครงการใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมก็เอา
อ่า
เอ็ม ดี อีกคนหนึ่งเข้ามาปรากฏว่าก็ไม่เข้าขากัน
อ่า
ทำงานไม่ไม่ค่อยเข้าขาผมก็มีความรู้สึกว่าผมอึดอัดผมเป็นคนที่ทำงานหนักไม่เป็นไรแต่ถ้าอึดอัดแล้วผมอยู่ไม่ได้ผมก็เลย
อ๋อ
ที่จริง เอ็ม ดี เขาก็ดีนะแต่ผมเรื่องมากเองผมเป็นคนที่เลือกนายอ่ะเป็นกบเลือกนาย
ค่ะค่ะค่ะเลยตัดสินใจลาออก
เอ่อไม่ได้ลาออกตอนนั้นก็เอ๊ะจะทำยังไงดีก็มานั่งคิดก็เลยหว่านใบสมัครไปลองหว่านใบสมัครไปดูดูซิเผื่อมีใครเขาสนใจจะเรียกเรามั้งก็ปรากฏว่าที่ห้างพาต้าเขาเรียก
อ๋อพระตาปิ่นเกล้าเนี่ยนะ
อ่าพาต้าปิ่นเกล้าแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดใหม่ที่หัวหมาก
อ๋อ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 
ฮะ เอ่อเขาเปิดใหม่ที่หัวหมากปรากฏว่าเขารับเขารีบรับคนเพราะว่ามันจะเปิดไม่ทันรีบรับคนเข้ามาก็ไม่มีเวลาสกรีนแล้วก็ต้องใช้คนพันสองร้อยคน ขนาดรับแบบไม่สกรีนยังยังไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเปิดใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเปิดไปสักพักโอ้โหปัญหาเยอะมากวุ่นวายตีกันหัวหน้าดุลูกน้องไม่ได้นะดุถูกชก
อ่า วุ่นวาย
นะผู้จัดการฝ่ายบุคคลไล่
ว่า
พนักงานออกเย็นหัวแตก
ตายแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้จัดการฝ่ายบุคคลก็อยู่ไม่ได้ลาออกกันหมดทาง ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลก็โทรมาหาผมบอกคุณสมคิดเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นอยากให้คุณสมคิดมาช่วยหน่อยเพราะว่าอีตอนผมเขียนใบสมัครไปเนี่ยผมบอกผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารคน
เสร็จเลยเอาเลยมาดูเลยลูกน้องตีหัวหน้าเนี่ยให้คุณสมคิดมาจัดการ
เออพอเขียนไปงั้นมันต้องโม้หน่อยใช่ไหมเดลคาร์เนกี้บอกคุณต้องโม้คุณถึงจะประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่โม้เนี่ยเขาไม่เห็นความสามารถคุณเขาก็ไม่เรียกใช้คุณพอเราโม้ไปบอกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารคน
ได้เลยได้เลย
ทางนู้นเขาบอกเนี่ยผมกำลังมีปัญหาเรื่องการบริหารคนพอดีคุณเข้ามาหน่อยมาผมถามไปตำแหน่งอะไรเขาบอกผู้จัดการฝ่ายบุคคล
ไปเลย
ผมถามว่าคุณรู้ไหมผมจบอะไรมาผมจบช่างไฟฟ้ามาปวชช่างไฟฟ้าแล้วผมไปบริหารงานบุคคลเนี่ยนะกฎหมายแรงงานก็ไม่รู้การบริหารบุคคลก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
อืมอืม
นะฮะแล้วผมจะไปได้ไงทางนู้นเขาบอกว่าไง เขาบอกคุณสมคิดไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องการบริหารคนเรื่องกฎหมายแรงงานอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ผู้ช่วยคุณเนี่ยจบปริญญาโทสองคนเพราะฉะนั้นเขาจัดการให้คุณเรียบร้อยคุณมีหน้าที่อย่างเดียว ไปไปไปบริหารคนอ่าให้มันให้มันเลิกมีปัญหาเรื่องการตีกันเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้ขอแค่นั้นพอผมว่าโอ้โหเรื่องนี้เรื่องผมถนัดอยู่แล้วเพราะผมอยู่ช่างกลมา
อย่าให้มันมาตีหัวหน้าเออ อ่าอ่า
<laughs> ผมเรียนช่างกลมาผมตีกับเขามาตลอดแล้วก็ ปีสุดท้ายเนี่ยผมเป็นประธานนักเรียนช่างกล
โอเคเลย
เพราะนั้นเรื่องการตีกันเนี่ยผมถนัดผมก็ตัดสินใจไป
ก็ไป ตายแล้วแล้วเป็นยังไง
ไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่พาต้า
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
ผม ผมเข้าไปสองเดือนเรียบ
ทำยังไงอ่ะคนที่เขาไม่ฟังหัวหน้าคนที่เขาตีกันพี่สมคิดไปจัดการยังไง
ผมก็ใช้วิชาหลักวิชาตอนอยู่ช่างกลก็คือตอนสมัยเป็นเด็กวัดเนี่ย
คือ
ผมจะได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าเราเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดเพราะนั้นการที่เราเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ย การที่เราจะอยู่รอดไม่ถูกรังแกไม่ถูกข่มเหงอะไรแต่อะไรต้องคบกับคนที่มีอิทธิพลสูงที่สุด ก็คือใครที่ใหญ่ที่สุดเป็นพี่เบิ้มเราไปตีซีกับมันบอกเฮ้ยกูเป็นลูกน้องมึงนะกูเป็นพวกมึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเป็นพวกกับนายใหญ่ปุ๊บเนี่ยไอ้คนอื่นไม่กล้ายุ่งกับเรามันมารังแกเราเราสะกิดนายใหญ่บอกเฮ้ยไอ้นี่มารังแกลูกน้องมึง
อ๋อ อ่า
เดี๋ยวเจ้านายจัดการเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือวิธีว่าถ้าเราจะอยู่ได้ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คือจับตัวใหญ่ให้ได้
อ่า อ๋อก็ไปดูว่าใครเป็นหัวโจกของกลุ่มของคนทำงาน
อ่า เรา จับหัวโจกให้ได้เพราะฉะนั้นตอนผมเรียนช่างกลเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเรื่องตีกันเหมือนกันก็มีปัญหาเรื่องตีกันแล้วก็จัดคอนเสิร์ตไม่ได้จัดคอนเสิร์ตทีไรตีกันเละทุกทีตอนผมเป็นประธานนักเรียนเนี่ยผมไปขออาจารย์ใหญ่ว่าผมจะขอจัดคอนเสิร์ตในโรงเรียนช่างกลไทยสุริยาเขาบอกเฮ้ยจัดไม่ได้เขาไม่จัดมาสี่ห้าปีแล้วเพราะจัดแล้วมันตีกันแหลกลานก็เพราะเขาไม่จัดไงผมถึงต้องจัดคนอื่นจัดไม่ได้แต่ผมจัดได้เขาบอกอ้าวแล้วคุณจะแก้ปัญหาเรื่องตีกันไงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกประธานนักเรียนแต่ละห้องมาการันตีกับอาจารย์ใหญ่ถ้ามีการตีกันเกิดขึ้นถ้ามีเรื่องไอ้พวกนี้ออกหมด
<laughs> โอเคเอาเลยเอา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 
พยายามจะอวดเขาว่าว่าว่าเราทำได้ก็เอาไอ้พวกที่เกที่สุดในโรงเรียนช่างกล
อ่ะแล้วพวกเขาก็ยอมมากับพี่
อ้าวเราไปล็อบบี้กันบอกเฮ้ยถ้าเราจัดงาน มีคอนเสิร์ตในในโรงเรียนช่างกลได้โอ้โหชื่อเสียงเราจะกระฉ่อนเราจะยิ่งใหญ่มากเพราะไม่มีใครทำได้
อ่าอ่า
มีรุ่นเราเท่านั้นที่ทำได้ไอ้พวกนั้นมันก็เชื่อเรามันก็เชื่อเรามันก็มาเพราะนั้นเราก็จับไอ้หัวโจกทั้งหมดเนี่ยมาเซ็นชื่อกับอาจารย์ใหญ่ว่าถ้ามีเรื่องมันยินดีออกใช่ไหมแล้วเราก็เอาปลอกแขนแบบสอหอปลอกแดงอะใส่ให้มันทุกคนเลยเฮ้ยมึงเป็นสวัสดิการ
อ่าโมอีกแล้ว <laughs> อ่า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  เท่เท่ อ่าไก่คุม
นะมึงมึงคอยดูแลความปลอดภัยทั้งหมดมึงดูแลเรื่องความรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยถ้ามีเรื่องมึงเรามึงต้องออกนะ
<laughs> ตายแล้ว
ทีนี้เวลามีคอนเสิร์ตปุ๊บโดยปกติไอ้ไอ้มีเรื่องนี่คือไอ้พวกนี้แหละ
ก็คือหัวหน้าแก๊งนี่แหละ
ไอ้พวกหัวหน้าแก๊งนี่แหละเก๋ๆทั้งหลายเนี่ยนะมันมันคือตัวหาเรื่องตัวทำให้มีเรื่องแต่พอเราจับมันมาดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นสอหอใส่ปลอกแขนปุ๊บมันไม่กล้ามีเรื่องนอกจากมันไม่กล้ามีเรื่องแล้วมันต้องคอยมองคนอื่นด้วยใครทำท่าจะมีเรื่องมาเดินเข้าไปชี้เพราะไอ้พวกที่เหลือนั่นนะลูกน้องมันทางนั้น
อ่าอ่า เป็นซอหออืม ก็ไม่มีใครกล้าหือ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครกล้าหือคนคุมมันได้หมดผมก็เอาสูตรเนี้ยไปใช้ที่พาต้า
พาตาอืม
ผมพอเข้าไปพาต้าปุ๊บผมก็ไปดูเลยหัวโจกมีใครบ้าง
อ่า
ผมก็เดินเข้าไปกอดคอมันเลยจับหัวโจกให้ได้ก่อนไปถึงไปกอดคอหัวโจกแล้วบอกเฮ้ยไอ้น้องตอนกูเป็นนักเลงเนี่ยมึงยังเป็นวุ้นอยู่เลย
นี่ <laughs> ขี้โม้อีกแล้วกู พี่ฉัน
ไปบอกเขาบอกเฮ้ยตอนกูเป็นนักเลงเนี่ยนะมึงยังเป็นวุ้นอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงอย่าเสี่ยงดีกว่า
อ่า
ตอนเนี้ยเขาให้กูมาคุมที่นี่
อ่าอ่า
นะเขาให้กูมาคุมที่นี่ถ้ามีเรื่องที่นี่กูอยู่ไม่ได้
อืม
แต่ก่อนที่กูจะอยู่ไม่ได้เนี่ยมึงไปก่อน
อ่า
เพราะนั้นมึงมีทางเลือกสองทางมึงมาเป็นพวกกูหรือว่ามึงมีปัญหากับกู
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
อ่าก็คุยกันอย่างเงี้ยก็คือเราเป็นช่างกลมาก่อนเรารู้ว่าวิธีนั้นแล้วผมทำงานคลองเตยเมื่อก่อนเสิร์ฟอยู่อาบอบนวดคลองเตยเนี่ยแดนอิทธิพลเลย
อ่าอ่า โอเคถนัดพี่ถนัด
อ่าก็เป็นเป็นงานถนัดเราก็ไปจับ กอดคอคุยพอกอดคอคุยกันครบหมดแล้วเนี่ยผมก็ไปคุยกับเจ้าของบริษัท
อืม
เจ้าของบริษัทผมบอกว่าวิธีการเนี่ยมันจะต้องมีหลายวิธีการผสมกันเหมือนกับที่ผมจัดคอนเสิร์ตเพราะนั้นแทนที่จะจัดคอนเสิร์ตในในในห้างพาต้าเนี่ยผมขอแข่งกีฬาภายใน
อ๋อกระชับความสัมพันธ์
อ่าผมขอแข่งกีฬาภายในเขาไม่เคยจัดมาเลยเพราะมันจัดไม่ได้มันมันเออมันมันทำงานเลิกสามทุ่มสี่ทุ่มมันจะไปจัดยังไงจะไปเล่นกันตอนไหนผมบอกเลิกเล่นหลังสี่ทุ่ม
มันเปิดใหม่แล้วมันทะเลาะกันด้วย เออ
เล่นหลังสี่ทุ่มทีนี้เวลาขอจัดแข่งขันกีฬาภายในผมก็ให้เหตุผลว่าไอ้คนที่ตีกันเนี่ยศักยภาพมันเหลือคือมันมีความสามารถเหลือมันไม่รู้จะไปทำอะไร
เออเออ มันเลยตีกัน
มันก็แสดงให้คนเห็นว่าเฮ้ยกูมีศักยภาพกูเก่งด้วยการไปแสดงออกทางผิดๆนะฮะเวลาเหลือศักยภาพเหลือแทนที่จะให้มันเป็นแสดงออกทางผิดๆใช่ไหมผมว่าจับหัวโจกมาทั้งหมดสี่คนใช่ไหมมึงมาคุมคนละสี
อ่า อ๋อประธานสีเลย
เป็นหัวโจกคุมคนละสีสี่สีแทนที่มึงจะยกพวกตีกันใช่ไหมไม่มึงยกพวกมาแข่งกีฬากันแล้วดูว่าใครจะชนะใครชนะคนนั้นเก่ง
อ่า เป็นหัวหน้าไปเลย
อ่าเป็นหัวหน้าเลยแทนที่เขาจะเอาเขาจะเอาพวกมายกมาตีกันเอายกพวกมาแข่งกีฬากัน
อ่า เป็นสร้างสรรค์สร้างสรรค์
ก็ อ่าใช้กำลังที่เหลืออยู่แทนที่จะใช้ในทางทำลายเปลี่ยนมาใช้ทางสร้างสรรค์และในขณะเดียวก็กำชับไปแล้วขู่ถ้ามีเรื่องมึงออก
<laughs> ใช้สูตรเดิมสูตรเดิมเดี๋ยวจะมาดูว่าสูตรเดิมที่คุณสมคิดเคยใช้นะคะสมัยเป็นนักเรียนโรงเรียนไทยสุริยะ
อ่ามีเรื่องมึงออก ครับ
เอามาใช้เป็นในส่วนของหัวหน้านะคะฝ่ายบุคคลได้ผลหรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ห้องรับแขก Sweet เอฟ เอ็ม นะคะพี่สมคิดคะพี่สมคิดใช้วิธีนี้นะคะก็คือให้เขาเอาแรงที่เหลืออยู่เนี่ยมาแข่งกีฬาภายในกัน
ครับ ครับ
ใครชนะก็เป็นหัวหน้าหลัก
ใช่ก็คือใครชนะคนนั้นเจ๋งนะแทนที่จะไปตีกันใครชนะคนนั้นเจ๋งไม่ใช่มาแข่งกีฬากันใครที่ได้เหรียญทองมากที่สุดคนนั้นเจ๋งนะคนนั้นเจ๋งพอเจ๋งเสร็จเราก็จะทำวันที่ปิดการแข่งขันกีฬาเนี่ยผมจัดคอนเสิร์ตพอดีมันตรงกับปีใหม่พอดี
อ่า อ๋อ
ผมจัดผมจัดกีคอนเสิร์ตภายในเนี่ยคุณต้องการวงไหนคุณจิ้มมาเลยแล้วเราเอาวงนั้นเนี่ยมาเล่นแล้วก็เป็นการฉลองปีใหม่แล้วก็เราก็จะไปประกาศข้างบนว่าใครคือหัวหน้าสีที่เก่งที่สุดแล้วก็จะมีรางวัลมอบให้อะไรให้คุณจะเป็นฮีโร่ในงานนั้นเลย
อืมอืม อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะไปใช้ ศักยภาพในทางลบเขามาใช้ในทางบวกแล้วเขาจะได้ประกาศเกียรติคุณอย่างยิ่งใหญ่เพราะนั้นทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็พอวันวันสุดท้ายที่เราปิดกีฬาสีก็เป็นการจัดงานปีใหม่เป็นการจัดงานปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ห้างเคยจัดมา
อืมแล้วทุกคน
นะ
happy
ทุกคน happy ดีแล้วไม่มีเรื่องแม้แต่นิดเดียว
คุณสมคิดเลื่อนขั้นอีกแล้ว
ผลักอกกันอะไรต่ออะไรกันก็ไม่มีทีนี้พอพอผมทำตรงนี้เสร็จ สองเดือนมันก็เรียบตัวไม่มีงานทำนะฮะมันก็ไม่มีงานทำทีนี้งานฝ่ายบุคคลเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผู้จัดการฝ่ายบุคคลไปไหนไม่ได้เวลามีปัญหาอะไรก็เขาจะถามผู้จัดการแล้วทำไงต่ออ่าผู้จัดการทำไงต่อผู้จัดการทำไงต่อคือทุกคนเนี่ยเป็นเด็กใหม่นึกออกไหมเราเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ่าอ่า เหมือนตอนทำงานสนามบินอืม
เออแต่ละขั้นตอนก็ไม่รู้เอ๊ะไอ้นี่ทำยังไงไอ้นั่นทำยังไงนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องถามผู้จัดการฝ่ายบุคคลตลอดผู้จัดการก็เลยไปไหนไม่ได้ต้องนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศผมก็เอาระบบที่สแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์มาใช้ ก็คือทำระบบว่าอ่าเมื่อคนเข้ามาสมัครพอเขียนใบสมัครเสร็จแล้วสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จแล้วทำยังไงต่อผมเขียนชาร์ตติดไว้รอบห้องเลยขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณติดขั้นตอนไหนคุณก็แหงนไปดูบนชาร์ตที่มันติดอยู่รอบห้อง
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเพิ่งเข้ามาทำงานวันนี้คุณก็สามารถทำได้จนเสร็จขั้นตอนตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งลาออกคุณทำได้หมดทุกขั้นตอนทำเสร็จแล้วจะเอาเข้าแฟ้มไหนรอเซ็นรออนุมัติรออะไรแต่อะไรผมจะเขียนไว้ละเอียดชัดเจนหมดตรงนี้มันเป็น flow chart มันเป็น flow chart ที่เป็นระบบการทำงานของมันพอผมติด
เป็น how to เลย อืม
flow chart รอบห้องปุ๊บพนักงานทุกคนเวลาเขาติดตรงไหนเขาก็แหงนมอง flow chart เพราะฉะนั้นเวลาผมเข้าไปในห้องผมถามอ้าววันนี้มีอะไรยังไงไหม
ไม่มี
พนักงานบอกว่าถ้ายังไม่เรียกไม่ต้องเข้ามา
<laughs> เพราะว่ายังไม่มีปัญหา
อ่ายังไม่มีปัญหาถ้ายังไม่เรียกไม่ต้องเข้ามาก็เลยผมก็เลยไม่ต้องเข้าไปเพราะว่าปัญหาเขาเคลียร์กันได้เองหมดเพราะว่าเนื่องจากเราทำเซตระบบไว้ให้เราทำ
อ่าอ่า
flow chart ไว้ให้ชัดเจนทุกคนเข้ามารู้ได้หมดแม้แต่คุณเข้ามาวันแรกคุณมอง flow chart คุณก็เข้าใจ
อ่า
คุณก็ทำได้นี่คือเขาเรียกว่าระบบ
นี่สำคัญนะ
ที่ที่ต่างประเทศเขาใช้กันเนี่ยก็คือเอ่อบ้านเราเนี่ยเวลาเข้ามาทำงานเนี่ยนะคุณกินเงินเดือนเต็มนะพอพอสามเดือนไปแล้วเนี่ยคุณกินเงินเดือนเต็มแต่คุณทำงานได้
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะคุณเป็นพนักงานใหม่คุณยังไม่รู้เรื่องคุณอะไรแต่อะไรกว่าคุณจะทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามปี
อ่าใช่
นะสามปีห้าปีคุณถึงทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณกินเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ปีแรกแล้วนะ
อืม
นะฮะแต่ต่างประเทศเนี่ยหรือว่า Scandinavian Airlines ที่ผมทำเนี่ยไม่มีทางครับ คุณเข้ามาเนี่ยเขายอมเสียเวลากับคุณสามเดือนเขาฝึกคุณในสามเดือนนี้ฝึกละเอียดยิบเลยฝึกหนักมากจนกระทั่งคุณมีความรู้เท่ากับคนห้าปีภายในสามเดือน
โอ้
และหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยคุณทำงานโดยมีระบบโดยมี
อืม
flow chart โดยมีอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย support คุณหมดเพราะนั้นทันทีที่คุณไปนั่งโต๊ะทำงานคุณทำงานได้เท่ากับคนห้าปีเพราะนั้นคุณกินเงินเดือนเท่ากับคนทำงานปีแรก แต่คุณทำงานได้เท่ากับคนที่ทำงานมาห้าปีเพราะฉะนั้น
อืม บริษัทก็คุ้มอืม
โอ้โหบริษัทกำไรมหาศาลกับตรงนี้เพราะนั้นนี่คือการลงทุนไง การลงทุนด้านทรัพยากรบุคคลซึ่งเราก็บอกเฮ้ยเราลงทุนด้านทรัพยากรบุคคลนะพยายามพอเห็นต่างประเทศเขาลงทุนทรัพยากรบุคคลนะเขาพัฒนาทรัพยากรบุคคลแล้วมันได้ ผลดีมากก็คือได้ income มาสูงมากเราก็พยายามจะพัฒนาบ้างแต่เราไปพัฒนาผิดระบบไปพัฒนาตรงไหนก็ไปเสียกับอะไรโดยโดยใช้เหตุไม่พัฒนาในเรื่องของการ training ตรงนี้ซึ่งผมเองผมอยู่กับ Scandinavian Airlines เนี่ยผมรับผิดชอบเรื่องนี้
โดน train มาเยอะอืม
ผมรับผิดชอบเรื่อง training เพราะนั้นคนที่จะเข้ามาทำงานในสนามบินทั้งหมดเนี่ยในฝ่าย operation ต้องผ่านผม
อ๋อเข้าใจใช่
ต้องผมฝึกเพราะนั้นผมก็เอาระบบการฝึกเนี่ยมาฝึกที่เมืองไทยมาฝึกที่พาตาโอ้โหปรากฏว่าดีมากก็คือ ผมสามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปจาก เดือนละสองล้านเนี่ยเอ่อเดือนละสี่ล้านเนี่ยลดลงไปเกือบสองล้านบาท
เจ้านายรักแย่เลย
อ่าแล้วก็พอผมไม่มีงานฝ่ายบุคคลทำเนี่ยนะผมก็ไปช่วยงาน จี เอ็ม เนี่ย
นิสัยเดิมอีกแล้วนิสัยชอบช่วยงานผู้อื่นตอนอยู่การบินไทยก็เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ผมก็ไปไปช่วยงาน จี เอ็ม ผมก็ไปเล่าให้ จี เอ็ม ฟังว่าเฮ้ย จี เอ็ม ผมมีระบบที่ดีที่สุดในโลกของ Scandinavian Airlines มาผมจะเอามาเอามาใส่ให้เอาไหมแต่ว่ามีข้อแม้ว่า จี เอ็ม จะต้องสอนการตลาดผมเพราะผมอ่อนเรื่องการตลาด
อื มอืม
นะ ในเรื่องของการตลาดเนี่ยห้างสรรพสินค้าเนี่ยถือว่าสุดยอด
ใช่
กลยุทธ์การตลาดเก่งมากเพราะต้องคิดกันนาทีต่อนาทีมันต้องแข่งกันไง ห้างนี้คิดนี้อีกห้างต้องคิดอีกอีก
อีกรูปแบบหนึ่งอืมอืม
กลยุทธ์หนึ่งเพื่อจะดึงลูกค้ากันเพราะนั้นเขาต้องคิดกันช็อตต่อช็อตคิดกันทุกนาทีอ่ะเพราะนั้นเราผมก็ไปเรียนรู้การตลาดจากจาก
อ่า
จี เอ็ม นะฮะในขณะที่ จี เอ็ม ก็เรียนรู้ระบบจากผมก็เอาไปถ่ายทอดกัน แบ่งกันก็ปรากฏว่ายอดขายเนี่ยเดิมจากเดือนละสิบสามล้าน
พุ่ง
เดือนเดือนละเจ็ดล้านเป็นสิบสามล้านแล้วก็ขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าล้าน
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหตอนนั้นรุ่งมากเลยทั้งทีมเลยออกมาดีมากเอาเอาระบบไอ้พวกนี้ไปใช้ค่าใช้จ่ายลดลงในขณะที่รายได้เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ ผลกำไรสูงขึ้นอืม
อ่ากำลังกำลังสนุกมากแล้วผมก็ถูกวางตัวให้เป็น จี เอ็ม
อ้าวก็เริ่มเข้าเป้าหมายเพราะคุณสมคิดวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งขององค์กรให้ได้อืม
อ่า ต้องเป็นจี เอ็ม ใช่ เขาก็วางแผนว่าถ้าไปเปิดที่ใหม่เนี่ยก็มีสองทางเลือกหนึ่งให้ผมไปเป็น จี เอ็ม ที่ใหม่หรือว่าถ้าที่ใหม่มันมันยากเกินไปผมก็เป็น จี เอ็ม
ที่นี่
ที่นี่แล้วก็ จี เอ็ม เดิมก็ไปเป็น จี เอ็ม ที่ใหม่
ก็โอเคนะก็ดูดี
นะฮะเขาปั้นผมขึ้นมา จี เอ็ม เป็นคนปั้นผมขึ้นมานะฮะเพราะนั้นก็โอ้โหมีความรู้สึกสดใสแล้วอนาคตสดใส
อ่าอ่าอ่า
แต่ปรากฏว่าอยู่ไปได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าเกิดคอนฟ lict
ใครกับใคร
การเมืองภายใน
พี่สมคิดด้วยเปล่า
เจ้านาย
อ๋อเหรอ
อ่าเจ้านายมีปัญหากับกับกับทีมอื่น
จีเอ็ม อ๋อ
ทีมอื่นแต่ปรากฏว่าสาเหตุที่เขามีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเจ้านายแต่ผมคือตัวปัญหาคนเขาไม่ค่อยชอบผม
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรคะ
เอ่อผมไม่ทราบว่าเพราะอะไรแต่ว่าผมเป็นคนที่ทำงาน
เขาอิจฉาเหรอ
เอ่อมันคงไปขวางอะไรบางอย่าง มันเป็นการเมืองภายในคงเป็นไปขวางอะไรบางอย่างเอ่อสุดท้ายเนี่ยก็เจ้านายผมถูกบีบ
อืม เอาให้ออก
ถูกบีบในลักษณะที่ไม่มีความสุขทำงานแล้วไม่สบายใจทีนี้เราก็รู้ว่าสาเหตุที่เขาไม่สบายใจเพราะสาเหตุมาจากเราผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าผมเป็นต้นเหตุให้คนอื่นไม่สบายใจเนี่ยผมออกดีกว่า
อืม เอา
ผมก็เลยตัดสินใจยกทีมออกมาทีมผมมีอยู่สามทหารเสือ ผมก็ยกออกทั้งทีม สามคนซึ่งสองคนเนี่ยก็ไปเป็น จี เอ็ม อยู่โรบินสัน
อ๋อ
ไปเป็นผู้ช่วย จี เอ็ม แบบก็ก็คือไปใหญ่อยู่ที่ห้าง
ห้างด้วยกันธุรกิจเดียวกันอืม
ในขณะที่ผมเองผมก็ออกไปเป็น จี เอ็ม บริษัทผลิตรถยนต์
คนละเรื่องเลยนะ
อ่ะคนละเรื่อง
อีกแล้วครับ
คือ อีกแล้วครับท่าน <laughs> คือถ้าเรามีเราเรารู้เรื่องระบบการบริหารเนี่ย
ไปได้ยังไงอะ ที่ไหนก็เหมือนกันเหรอ
ที่ไหนก็เหมือนกันที่ไหนก็เหมือนกันมันมันเหมือนกับคนที่เก่งด้านการตลาดเนี่ยขายอะไรก็ขายได้
อ่ะพอรู้หลักอืม
ใช่ไหมเพราะเพราะเขารู้หลักอ้าวสมมติเขาเก่งเรื่องการตลาดบอกเฮ้ยช่วยขายแก้วให้หน่อยอ่ะเขาก็เอาแก้วไปขายเฮ้ยช่วยขายไส้อั่วให้หน่อยเขาก็ไปขายไส้อั่วเฮ้ยช่วยขายอ่าอะไรอ่ะ ทีวีให้หน่อยเขาขายทีวีคือก็ได้หมดถ้ารู้หลักการตลาดเพราะฉะนั้นคนรู้หลักการบริหารเนี่ยมันไม่ไม่ต้องไปสนใจว่าสินค้าจะเป็นอะไรหรือผลิตอะไรหรือทำอะไรพอเราเข้าไปเราเอาหลักการบริหารเนี่ยเข้าไปใช้ได้
ได้หมดอืม แต่ตอนนั้นพี่สมคิดไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองห่างจากเป้าหมายที่วางไว้ใช่ไหมอย่างเช่นดังแบบพี่เบิร์ดเนี่ยมันปิดบัญชีไปเลยนะมันไม่มีเวลามาทำดังแบบพี่เบิร์ดแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลาคิดไง
ทำวันต่อวันทำงานให้สำเร็จ
อ่ามันมันมันไม่มีเวลาคิดในเรื่องของของอ่าเรื่องดังแต่ว่าเราได้ในเรื่องของ
เป้าหมาย
จีเอ็มเรื่องของอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยฮะที่ที่ที่คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อนตอนนั้นเราไม่มีเงินจะกิน
จีเอ็มเงิน อืม เราก็เลยทำงาน
อ่าเราเป็นหนี้เป็นสินเราอะไรต่ออะไรเรากำลังลำบากมากพอมามามาทำงานด้านบริหารโอ้โหเงินเดือนดีมากเขาให้ผมเนี่ยเงินเดือนมากกว่าผู้จัดการทั่วไปเพราะว่าเราเป็นเป็นทีมเฉพาะกิจที่เข้ามาแก้ปัญหาเหมือนกับที่ผมแก้ปัญหาที่สนามบินจำได้ไหมเขาเลื่อนตำแหน่งให้
อืม อ่า อ่าอ่า
ในขณะที่ผมมาเนี่ยตำแหน่งเท่ากับคนอื่นแต่เงินเดือนผมมากกว่า
อ๋อเข้าใจ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
มากกว่าเยอะมาก
แต่ไม่คิดจะย้อนกลับไปทำงานที่สแกนดิเนเวียซึ่งซึ่งมีเงินเยอะแยะมากมายแล้วเราก็มีประวัติที่ดีมากอยู่กับเขาอยู่
ไม่ไม่คิดไปแล้วผมผมมีปัญหาสองส่วนในการที่ไม่ชอบไปต่างประเทศส่วนที่หนึ่งก็คือผมเจออากาศหนาวไม่ได้ผมผมถ้าเจอหนาวแล้วป่วยแล้วผมไม่ชอบหนาว
อืม
กลัวมากเพราะนั้นทุกประเทศที่ไปมันหนาวหมดนะฮะ
อ่า
เรื่องที่สองก็คือผมเป็นคนที่กินอาหารอื่นไม่ได้นอกจากอาหารไทยเพราะอยู่วัด
ไม่ชอบอืม
อยู่วัดมาเนี่ยกินอาหารไทยมาตลอดน้ำพริก ผักต้มอะไรแต่อะไรเนี่ยไปกินอะไรอย่างอื่นที่เป็นเนื้อกับแป้งอย่างเดียวเนี่ยผมกินไม่ได้ถ้าไม่มีผักไม่มีผลไม้กินไม่ได้
ขอเลือกเส้นทางที่ตัวเองทำไปด้วยและมีความสุขไปด้วยก็คืออยู่เมืองไทย
อ่า ที่ ใช่ถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วผมจะโฮมซิกก็คือเวลาไม่ได้กินอาหารไทยเวลาเจอหนาวมากๆผมอยู่ไม่ได้ผมอยากกลับเมืองไทย
อืม
นั่นนั่นคือข้อจำกัดก็เลยไม่คิดจะไปต่างประเทศ
ก็เลยวิ่งดิ้นรนทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยเนี่ยไปเป็น จี เอ็ม บริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
อ่าบริษัทผลิตรถยนต์
ผลิตรถยนต์เลย
อ่าผลิตรถยนต์
สำเร็จไหมได้ดังเป้าไหมเบอร์หนึ่ง
ก็ ตอนตอนนั้นเนี่ยตอนจะออกจาก พาต้าเนี่ยเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะออกแต่จำเป็นต้องออกเพื่อเพื่อหลีกทางให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็ไม่รู้จะทำไงหว่านใบสมัครไปเยอะมากก็ไม่มีใครเอาตอนนั้นเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน หว่านใบสมัครไปเยอะมากเหลือเวลาอีกเดือนเดียวจะตกงานละ
ออก อืมอืม
ไม่มีใครรับไม่มีใครรับก็เอ๊ะทำยังไงดีเงินเดือนคงสูงไปมั้งลดลงเหลือ สามหมื่นก็ไม่มีใครเอาลดลงเหลือสองหมื่นห้าก็ไม่มีใครเอาลดลงเหลือสองหมื่นก็ไม่มีใครเอา
สองหมื่นห้า เอา เอา
ไม่มีใครเอาเหลือเวลาอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเราจะต้องออกแล้วพอเซ็นใบลาออกไปแล้วถึงกำหนดที่เอาทำไงดีวะอดตายอีกแล้วกู
อ่าอ่า
เพิ่งจะดีอยู่ไม่กี่วันนี้อดตายอีกแล้วก็มานั่งปรึกษากัน
แล้วได้เก็บเงินไว้บ้างไหมได้เก็บเงินไว้บ้างไหมตอน
ไม่ได้เก็บใช้หนี้หมด
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มินี่มินี่
ตอนนั้นใช้หนี้หมดเป็นหนี้เยอะมากก็เราได้มาก็ใช้หนี้ได้มาก็ใช้หนี้ก็มานั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนเป็นผู้จัดการฝ่ายคอมพิวเตอร์เพื่อนก็บอกเฮ้ยมากูดูหมอดูให้เป็นผู้จัดการฝ่ายคอมพิวเตอร์อ่าเขาดูหมอดูพ่อเขาเนี่ยมาจากเมืองจีนแล้วก็ได้ตำราหมอดูมาเนี่ยมาจากเมืองจีนแต่เขาไม่ใช่หมอดูแต่เห็นพ่อดูทุกวันเขาดูเป็น
อ่า หมอดู แล้วดูแล้วเป็นไงคะ
ดูก็มาดูผมก็ถามอ้าวมึงแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อหมอดูก็บอกอ่ะ
เออก็เลยคิดอยู่ว่าทำได้ด้วยตัวเองจะเชื่อหมอดูเหรอเพราะคนที่ทำเองได้
อ่าแต่พอบอกดูดูสนุกสนุกพี่อย่าไปซีเรียสดูสนุกสนุกไม่มีอะไรมันก็ดูบอกอ๋อรู้แล้วสาเหตุที่พี่ไม่ได้งานเนี่ยเพราะพี่ขอเงินเดือนน้อยเกินไป
อ่าอ่าอ่า
พี่ต้องขอเงินเดือนมากกว่าเดิมเท่าตัวหนึ่งแล้วพี่จะได้งาน
หมอดูแนะนำอะไรสามหมื่นห้ายังไม่มีคนเรียกเลย
สองหมื่น
สองหมื่นลดลง
สองหมื่นยังไม่เอาเลยเขาบอกต้อง
คือตอนนี้มันเขียนคำว่าเซลล์แล้วนะ S A L E เซลล์แล้วนะยังไม่มีคนจ้าง
ใช่ใช่ เขาเขาก็บอกต้องต้องเพิ่มเงินเดือนอีกเท่าตัวหนึ่งถึงถึงจะมีคนเอาแล้วก็โอ้โหพี่ถ้าพี่ขึ้นเงินเดือนอีกเท่าตัวน่ะสามบริษัทมันจะแย่งกันเลยภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะภายในอาทิตย์หน้าวันที่เท่านั้นเท่านั้นเลยนะวันนั้นวันนั้นเนี่ยสามบริษัทมันจะแย่งกันเลยโอ้โหแล้วดวงพี่เนี่ยเดินทางเยอะมาก
เอาเอาเอา แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เดินทางรอบโลกเลยนะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วหมอดูอะไรเนี่ยไม่ใช่หมอดูอาชีพด้วยนะนั่นน่ะ
เออหมอ หมอดูก็บอกโอ้โหพี่เดินทางรอบโลกเลยนะเนี่ยผมก็ถามว่าเฮ้ยเดินทางเรื่องงานหรือเปล่าเรื่องงานพี่เดินทางฟรีป่ะฟรีโอ้โหนี่พี่เดินทางจนกระทั่งพี่พี่ต้องบอกเขานะว่าพี่เดินพี่ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วยกเลิกบอกมึงผิดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ได้ดังใจเลยตอนนี้
กูเนี่ยอยากเดินทางใจจะขาดแล้วถ้าเดินทางฟรีนะเดินทางรอบโลกไม่มีทางปฏิเสธเลยยังไงก็ไม่มีทางก็คือมันผิดหมดละเราเราดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้สักข้อที่มันทาย
อ่าอ่า อืมแล้วทำตามเขาไหมล่ะผิดๆเนี่ยทำตามเขาไหม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีทางเลือกแล้วเอาลองดูก็ได้
ก็เลยทำ ขึ้นเงินเดือนตัวเองเหรอ
ลองดูได้ก็ก็ส่งใบสมัครใหม่
แล้วเราเขียนใบสมัคร แล้วตั้งเงินเดือนไว้ที่เท่าไหร่ที่ต้องการ
เอ่ อมันมันให้เอาสองเท่าก็ประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเราก็ไม่กล้าไว้เจ็ดหมื่นมันเดี๋ยวคนไม่เอาก็เอาสักห้าหมื่นห้าพอวะ
พระเจ้าช่วยจอร์จคุณผู้ฟังที่เคารพคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยแล้วกันพรุ่งนี้มาดูซิว่าไอ้ใบสมัครห้าหมื่นห้าเนี่ยมันจะเป็นผลไหมหมอดูที่ไม่ใช่หมอดูมืออาชีพแนะนำแล้วคุณสมคิดก็ทำตามด้วยนะคะมาร่วมลุ้นกัน
ครับ ครับ
นะคะ